24 ชั่วโมง เราจะมาทำกินกัน
เอาเล่นเล่น
เอาเลย
เล่น
บ้าไปแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
มานี่มานี่เอามายืนมา
ทำอะไรดีอะทำ challenge อะไรดี
นี่
วันนี้ GP 21นะครับวันนี้
ครับก็มากับพี่เขาครับก็มา
คนที่อยู่เบื้องหลังเลยเคฟ
อยู่ในป่ากันใช้เวลาอยู่ในป่าแบบ
7 วัน 7 คืน
ไม่7 วัน 7 คืน1 คืน1 คืนนี่
โอเค
คืนหนึ่งคืนนี่
ใช่ใช่
มากับน้องๆครับ
มาน้องๆเราก็วันนี้ไม่ได้พาอะไรมาเราก็จะหาวัตถุดิบ ในป่า
แต่ว่า
ใช่ใช่นี่หัวก็มี แต่ไม่รู้ว่าเจ้ามันอยู่ไหม แต่เรา
มึงเรื่องไหนกันวะ
ก็จะ
ครับ
เข้าไปแบบ ยังไงก็รู้ตัว
ครับ
แล้วเราจะมาย่างกัน วันนี้ก็เรามากับช่างต้นมาลายฮันหน่อย
เช็คต้นแล้วต้นไหน
หลายหาน
เร็วๆช่างต้น
แล้วทานตัวไหน
เร็วนะ
ต้นเร็ว
วันนี้เราจะมาฝึกกัน การใช้ชีวิตในป่า
เรามีแค่หนังสติ๊กอันเดียว
ใช่แล้วเราก็มีมีดหนึ่งด้าม กับไข่ปิ้งหนึ่งคนไข่ปิ้งมา
ไก่ปิ้งมาด้วยอุ้ยอะไรกัน
ไข่ปิ้งเข้ามาเร็ว โอ้ไข่ปิ้ง
ปิดอันก่อนถึงกดที่